สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องหมอโต๊ดกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานไพ่อยากบอกอะไรกับคุณของชาวธาตุไฟ ธาตุไฟได้แก่ราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนู ตั้งแต่วันที่ 23 ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปี 2568 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่เนี่ยเป็นไพ่ของโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับ และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่10ใบให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับ เป็นพลังงานไพ่เซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานและหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีพลังงานไพ่ใบแรก เป็นพลังงานไพ่ Victory แห่งความสำเร็จโอกาสเส้นทางแห่งชัยชนะ การหาประสบการณ์ใหม่ๆ หรือการที่คุณมีพลังงานการที่มีคนที่สนับสนุนคอยช่วยเหลือ ให้กำลังใจกับคุณอยู่ตอนนี้ก็ได้นะ เป็นพลังงานไพ่ The World นะ การเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ การหาประสบการณ์ หรือเป็นพลังงานไพ่ในวันที่สิ้นสุดกับใครสักคนหนึ่ง อยากมีคนที่กลับมาเริ่มต้นก็ได้นะ กับสิ่งที่ผ่านไปคุณอาจจะเคยเรียนรู้กับนิสัยใจคอของคนคนหนึ่งมาแล้วก็ได้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนวันข้างหน้า วันข้างหน้าเราไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไร แต่คุณรู้ว่าในวันที่คุณทำเพื่อตัวเองในวันที่คุณสร้างอนาคตให้กับตัวของเราเองนะครับ เป็นพลังงานไพ่เด็กถือดาบ เป็นพลังงานไพ่การแอบสืบแอบส่องหรือความดื้อความรั้น ความเอาแต่ใจหรือมีคนที่มีนิสัยเหมือนเด็กๆก็ได้นะ ในตอนเนี้ยมีคนที่กำลังแอบมองหรือเป็นพลังงานไพ่การแอบสืบส่องในตอนนี้ของคุณอยู่นะครับ เป็นพลังงานไพ่การปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพง หรือมีการที่บล็อกการติดต่อการสื่อสารกันไปก็ได้ หรือเขาเป็นฝ่ายที่ดึงเขาเป็นฝ่ายที่บล็อกการติดต่อ หรือเป็นฝ่ายคุณที่บล็อกเขาก็ได้นะ ในตอนนี้มีพลังงานไพ่7ไม้เท้าเนี่ยคือการทุ่มเทปัญหา การที่มีการแก้ปัญหาแก้ไขปัญหาในช่วงนี้ของคุณอยู่นะ เป็นไพ่ของการที่คุณอาจจะทุ่มเทในเรื่องการงาน การแข่งขันในเรื่องการงานของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎนะ ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมความเข้มแข็งความอดทนกับอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยอดทนกับเรื่องความรัก กับสิ่งที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่ดูแลใครห่วงใยใคร ทุ่มเทให้กับใคร เราเป็นฝ่ายที่ทำเพื่อเขา เราเป็นฝ่ายที่ทุ่มเทและเอาใจใส่เขาก็ได้นะ ในตอนนี้มันเหมือนกับการที่คุณมีความอดทนกับสิ่งที่ผ่านมามากพอแล้ว กับสิ่งที่เราจะมองไปในข้างหน้าของเรา เราเดินก้าวไปในเส้นทางเดินของเรานะ ทุกเส้นทางเดินมีทั้งปัญหาทั้งอุปสรรค และการที่เราเป็นคนที่แก้ไขกับปัญหาในตัวของเราเองอยู่เสมอนะ มีพลังงานไพ่5ถ้วย 5ถ้วยนี่คือความเสียใจนะคือความผิดหวังกับ สิ่งที่เราหวังให้ใครคนนั้นที่เขาเข้าใจในความรู้สึกของเราแต่กับสิ่งที่เขาทำไว้กับเราคือการที่เขาผิดในคำพูดในคำที่เขาเคยสัญญากับเราไว้ก็ได้นะมีพลังงานไพ่ King of Swords ราชาถือดาบเป็นพลังงานไพ่ความเข้มแข็งความเด็ดเดี่ยวความเป็นผู้นำมีพลังงานไพ่คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านความเข้มแข็งหรือทหารตำรวจได้นะมีไพ่แห่งการฝ่าฟันไปข้างหน้าในตัวเราเองคุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายแม้แต่อุปสรรคจะเข้ามาสักเพียงใดแต่คุณจะเป็นคนที่เผชิญหน้ากับทุกปัญหาและในทุกปัญหาเนี่ยคุณจะเป็นคนที่แก้ไขปัญหาได้ด้วยตัวคุณเองนะครับเป็นพลังงานไพ่ Devil Devil นี่คือความรักความโลภความโกรธความหลงความพันธนาการในความรู้สึก มีพลังงานไพ่ความเจ้าชู้หรือมีพลังงานการที่มีการพบเจอกับคนที่มาหวังผลประโยชน์ในเรื่องตัวของเราก็ได้นะในตอนเนี้ยคุณอาจจะเป็นคนที่รู้ในทุกๆเรื่องก็ได้นะคุณอาจจะรู้ว่าใครเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์รู้ว่าใครเข้ามาด้วยความจริงใจมีพลังงานไพ่จัดเมนเป็นพลังงานไพ่การตื่นรู้ การกระทำก็ได้นะผลวิบากกรรมกรรมก็คือการกระทำพฤติกรรมและการกระทำใครทำอะไรไว้ได้รับผลแห่งการกระทำแบบนั้นนะเป็นไพ่แห่งการที่ในตอนนี้เหมือนกับการที่เรากลับมาเหมือนเรามีสติมากขึ้นก็ได้นะมันเหมือนกับการที่เราเห็นแห่งความเป็นจริงในตัวของเราเองหรือการกลับมาเห็นในความรู้สึกที่แท้จริงของเรานะครับเป็นพลังงานไพ่ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสคนที่เกิดวันศุกร์คนที่เกื้อหนุนคนที่เกื้อกูลนะเป็นไพ่แห่งการดูแลและความห่วงใยนะครับในความรู้สึกในตอนนี้คุณเป็นคนที่รักใครแล้วคุณเป็นคนที่ช่วยเหลือเขาทุกๆอย่างกับสิ่งที่เราช่วยเหลือและกับสิ่งที่เอาใจใส่ในสิ่งที่เรามอบให้เขาเนี่ยคือความรักแต่กับสิ่งที่เราได้รับกลับมาคือความหลอกลวงคือความไม่จริงใจก็ได้นะมีพลังงานไพ่หนึ่งดาบความจริงความชัดเจนความลับไม่มีในโลกไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้านะครับเป็นไพ่ของการที่การยอมรับกับความเป็นจริงและความเป็นไป ในปัจจุบันของคุณก็ได้นะในตอนเนี้ยเหมือนกับการที่เราอยากได้รับความชัดเจนเราอยากได้รับความเข้าใจในตอนนี้ก็ได้นะมีพลังงานไพ่ใน การที่มีคนที่นำทางมีคนที่ชี้ทางให้กับเรานะการเดินออกจากมายาและมุ่งหน้าสู่ความเป็นจริงในตัวของคุณในตอนนี้ก็ได้เส้นทางแห่งความรู้สึกการสร้างให้กับตัวของเราเองนะเป็นพลังงานไพ่ ในการเติบโตส่วนบุคคลที่มีประสิทธิภาพการเติบโตที่เป็นตัวของคุณเองนะครับของชาวธาตุไฟนะมีไพ่ของการที่มี อันสุดนี่คือการที่มีความเข้มแข็งมีความแข็งแกร่งในตัวของคุณเองนะเป็นสุขภาพก็ได้นะสุขภาพที่ดีในตอนนี้ของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน10ใบเป็นไพ่ของเซลติคอสไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะมีพลังงานไพ่ความผิดหวังความเสียใจในเรื่องความรักกับอดีตที่ผ่านมาก็ได้หรือการที่ได้พบเจอกับคนที่ ไม่ได้จริงใจกับคนที่ไม่ได้ชัดเจนกับเราก็ได้นะหรือการที่มีคนคนหนึ่งที่ดึงมือที่3เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับเป็นไพ่ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมกุมตุลเมถุน ธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกนะเป็นไพ่ของทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งก็ได้ในทุกเส้นทางเดินเนี่ยคุณจะเป็นคนที่ก้าวผ่านเรื่องราวต่างๆในตัวตนของคุณนะเป็นไพ่ของการที่อาจจะมีในช่วงเนี้ยชาวธาตุไฟอาจจะมีความหวังครั้งใหม่หรือการที่ มีโอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆที่ได้เข้ามาก็ได้นะโอกาสแห่งการเริ่มต้นก้าวไปข้างหน้าของเราก็ได้นะมีพลังงานไพ่คนที่เป็นคนที่เข้ามาในช่วงนี้ที่จะพบเจอกับคนที่เข้ามาคอยห่วงใยเราคอยเห็นคุณค่าในความรู้สึกของเราก็ได้นะแคร์กับความรู้สึกของเราหรือคนอดีตที่ผ่านมาของคุณอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่เสียใจเป็นฝ่ายเขาที่เสียดายในวันที่อยู่ใกล้เขากลับไม่เคยแคร์เขากลับไม่เคยเห็นคุณค่าในวันที่ไกลกันทำให้คนคนหนึ่งรู้สึกถึงความรู้สึกของเขาแล้วว่ากับสิ่งที่คุณเคยห่วงใยกับคำพูดของคุณกับความผูกพันของคุณกับสิ่งดีๆที่คุณเคยมอบให้กับเขาวันนั้นมันยังอยู่ในความทรงจำมันยังอยู่ในความรู้สึกของเขานะครับขอดูพลังงานไพ่ในอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุไฟก่อนนะครับ มีไพ่ของ The Hermit ชาวกันลัคนากันนะเป็นไพ่ของแสงตะเกียงแห่งการนำทางนะครับเป็นไพ่แห่งการที่ในตอนเนี้ยมันเหมือนกับการที่เรากลับมามีสติหรือการที่เราหาความรู้เพิ่มเติมให้กับตัวของเราเองก็ได้นะในตอนเนี้ยเหมือนกับการที่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถ้าเรามีสติแล้วจะสามารถผ่านเรื่องราวที่ไม่ดีกับตัวของเราเองได้นะมีพลังงานไพ่ Judgment เป็นพลังงานไพ่ผลแห่งการกระทำหรือมีพลังงานไพ่คนที่คุ้นเคยจากอดีตกันมาก็ได้หรือคำมั่นคำสัญญาคำผูกพันคำผูกมัดที่เคยให้กันไว้กับอดีตที่ผ่านมาในช่วงนี้อาจจะมีการที่ได้พบเจอกับคนที่คุ้นเคยกับคนที่เหมือนมองตาและรู้ใจเหมือนคนที่เข้ามาในตอนเนี้ยเหมือนคนที่ใช่สำหรับคุณก็ได้นะเหมือนคุณกับเขาเคยอธิษฐานขอพรร่วมกันมานะครับคนที่อายุน้อยกว่ากันหรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันหรือคนที่อายุมากกว่ากันก็ได้นะมีพลังงานไพ่ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญเป็นไพ่ของความมั่นใจในตัวของคุณเองนะเป็นพลังงานไพ่ความมั่นคงความมั่นใจ การโฟกัสถึงเรื่องการเงิน เป็นคนที่วางแบบแผนเก่ง เป็นคนที่จัดระเบียบ และวางแบบแผนให้กับตัวของคุณเอง เป็นคนที่เก่งในเรื่องการเงินในตอนนี้ของคุณก็ได้ หรือใครเข้ามาเนี่ยเป็นพลังงานไพ่คู่คิงกับควีนเนี่ยคือคนที่เข้ามาร่วมอนาคต คนที่เข้ามาร่วมความฝัน คนที่เข้ามาร่วมความหวังก็ได้ มีพลังงานไพ่คนอดีต หรือมีพลังงานไพ่คนอดีตที่ยังตัดคุณไม่ขาด มีคนที่อยากกลับมาแก้ไขผลแห่งการกระทำที่ทำไว้กับคุณในตอนนี้ก็ได้นะ มีไพ่ของความเสียใจ ในตอนนี้มีคนที่เสียใจกับคำพูดคำจาที่เขาในวันนั้นที่เขาเคยทำพูด กับคุณไม่ดีในวันนั้นเสียใจจนถึงทุกวันนี้ก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ Knight of Cups กัลยาณมิตร การกลับมาขอโอกาส การง้อขอคืนดี ความช่วยเหลือการดูแล การเอาใจใส่ มาเห็นคุณค่าในวันเวลาที่ไกลกัน มาเห็นคุณค่าในวันที่ไม่มีคุณ มาเห็นคุณค่าในวันที่เราอยู่ได้ ในวันที่เราเศร้า ในวันที่เราเสียใจ เขากลับไม่เคยเห็นคุณค่าและสิ่งดีๆที่เรามอบให้ ในวันที่เราเริ่มทำใจ ในวันที่เราอยากที่จะปล่อยมือกับทุกสิ่งทุกอย่างไป จะมีคนที่เอื้อมมือ จะมีคนที่ไขว่คว้า จะมีคนที่อยากมาจับมือเคียงข้างกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ โอกาสแห่งการเริ่มต้น มีไพ่ของการที่Eight of Wands ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอสำหรับคนที่รักกันจริงสำหรับคนที่ชัดเจนสำหรับคนที่เข้ามาแคร์กับความรู้สึกคนที่เกื้อหนุนคนที่เกื้อกูลคนที่พร้อมที่จะทำทุกๆอย่างให้กับคุณในตอนนี้ก็ได้นะมีพลังงานไพ่ Devil เป็นไพ่ของความพันธนาการนะเป็นไพ่ของความคลั่งรักก็ได้หรือเป็นพลังงานไพ่ความทุกข์ใจความทรมานใจในตอนเนี้ยคนอดีตที่ผ่านมาของคุณอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังทุกข์ใจเศร้าใจเสียใจในตอนนี้ก็ได้นะเหมือนกับเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เลือกเส้นทางเดินผิดไปหรือไปพบเจอกับคนที่หวังผลประโยชน์ในตัวของเขาหรือการเงินของเขาไม่เหมือนตอนที่อยู่คุณคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ คุยกับเขาได้ทุกๆเรื่องเขาคุยกับคุณได้ทุกๆเรื่องแต่เหมือนเขาไปแล้วคุยไม่ได้ก็ได้นะมีพลังงานไพ่เจ็ดดาบนะมีพลังงานไพ่ความคิดถึงความโหยหาค่ำคืนที่อ้างว้างค่ำคืนที่เหน็บหนาวเหมือนเขาเดินอยู่ตามลำพังในค่ำคืนที่โดดเดี่ยวหรือการที่เขากำลังคิดถึงคุณอยู่ก็ได้เขาอยากส่งความคิดถึงมาหาคุณในค่ำคืนนี้ณค่ำคืนที่มันเหมือนกับความรู้สึกที่เขาเศร้าใจในตอนนี้ก็ได้นะมีพลังงานไพ่ในวันที่ถอยห่างจากกันในวันที่คุณเดินจากลามีคนที่หลับตาลงครั้งใดคิดถึงแต่ภาพเก่าๆภาพเดิมๆที่มีคุณในวันนั้นสิ่งดีๆที่เคยมอบให้แก่กัน10ไม้เท้าเป็นพลังงานไพ่ความทุ่มเทการแบกภาระ การกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์มีพลังงานไพ่ King of Wands นะ King of Wands เป็นพลังงานไพ่คนที่มีความ ทุ่มเทคนที่มีความปกป้อง คนที่พร้อมที่จะดูแลและปกป้องความเป็นผู้นำครอบครัวก็ได้นะ คนคนนี้อาจจะเป็นพลังงานการที่เขากำลังกลับมาเพื่อพิสูจน์ตัวของเขาเองว่าเขาสามารถดูแลคุณได้ เขาสามารถห่วงใยคุณได้นะ มีพลังงานไพ่ในเดทการจบการเลิกราการหย่าร้าง ในทุกเส้นทางเดินเนี่ยมีพบมีเลิกมีลามีจากมีจากลา ตอนนี้มีคนที่รู้แล้วว่าความพลัดพรากความโดดเดี่ยว ความเหน็บหนาวในวันที่ไม่มีคุณเป็นเช่นไรนะ เป็นไพ่ของการที่มีคนที่อยากกลับมาชัดเจน อยากพบเจอ อยากเคลียร์ใจ หรือเป็นฝ่ายเขาที่กำลังอยากพูดคุยกับคุณอยู่ก็ได้ ด้วยเซนส์ของคุณ ด้วยความรู้สึกของคุณ คุณเคยเรียนรู้กับความรู้สึกของเขามาแล้ว คุณรู้ถึงความคิดของเขา คุณรู้ถึงความรู้สึกลึกๆของเขาก็ได้นะ ในตอนเนี้ยอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังอ่านใจคุณไม่ออกก็ได้ ว่าคุณคิดอะไรอยู่ คุณยังรักเขาอยู่ไหม คุณยังเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่านะ มีพลังงานไพ่ในตอนเนี้ย ในวันที่กลับมาพบเจอ ในวันที่กลับมาเห็นรอยยิ้ม เขาอยากเห็นรอยยิ้มของคุณ เขาอยากมีความอบอุ่น เขาอยากเป็นครอบเป็นครัวกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ ในตอนเนี้ยมันเหมือนกับการที่เขากำลังทำในสิ่งที่เขาหวัง ในเส้นทางเดินที่คุณกับเขาเคยทำร่วมกัน เคยมีความรับผิดชอบ เคยมีความ มั่นคงด้วยกันนะ ในตอนเนี้ยมันเหมือนกับการที่เขาจะกลับเข้ามา ใน การปรับความเข้าใจ การเคลียร์ใจกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะขอดูพลังงานไพ่ ในปัจจุบันของชาวธาตุไฟนะครับ ขอดูพลังงานไพ่ชาวธาตุไฟในปัจจุบันนะครับว่า ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะครับ ในปัจจุบันมีพลังงานไพ่การเฝ้ารอ การรอคอย ในวันข้างหน้าเราไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไร แต่คุณรู้ว่าในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันของคุณ คุณได้วางแบบแผนได้วางเป้าหมายดีที่สุดแล้วนะ มีพลังงานไพ่จัดเมนเนี่ยเป็นไพ่แห่งการที่อาจจะได้พบเจอกับคนที่เข้ามาในช่วงนี้ก็ได้นะพบเจอกับคนที่ใช่ พบเจอกับคนที่เข้าใจ พบเจอกับคนที่ห่วงใยเป็นพลังงานไพ่ Knight of Swords เป็นไพ่ของความร้อนรนความร้อนใจ ในช่วงนี้อาจจะมีพลังงานไพ่การที่ระวังเรื่องอารมณ์และใจร้อนนะ มีพลังงานไพ่ในแปดถ้วยการเดินหันหลังการจากลา ในตอนเนี้ยเหมือนกับความรู้สึกเก่าๆ ความรู้สึกเดิมๆ ที่เคยมอบให้ใครสักคนหนึ่ง มันยังอยู่ในความรู้สึก มันยังอยู่ในความรู้สึกของคุณนะ มันเหมือนกับการที่เราเป็นฝ่ายที่เดินหันหลัง เราเป็นฝ่ายที่เดินถอยออกมา สำหรับบางท่านอาจจะเคยเสียใจในเรื่องความรักมา จะมีพลังงานไพ่การที่เราอาจจะเป็นการที่เราเดินในวันที่เราถอยในวันเวลาที่เราห่าง จะมีคนที่คิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยเป็นครอบครัว เคยวางแบบแผน เคยวางอนาคต ร่วมกันไว้ The Fool เป็นพลังงานไพ่คนที่คบไปเรื่อย หรือคนที่รักไปเรื่อย หรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้าน งานอิสระงานฟรีแลนซ์ได้นะ คนคนนี้อาจจะเป็นพลังงานไพ่ในวันที่ไม่มีคุณ หรือในวันที่ห่างไกล ในตอนเนี้ยมีคนที่ไม่รู้ว่าจะเดินไปในทิศทางไหน เพราะกับสิ่งที่เขาตอนนั้นที่เขาอยู่กับคุณ เขาเคยวางแบบแผนอนาคตครอบครัวไว้ด้วยกับคุณแล้วก็ได้นะ มีพลังงานไพ่5ถ้วยความเสียใจ ถ้วยที่มันล้ม มีคนที่อยากพูดคำว่าเสียใจกับคุณอีกครั้งหนึ่ง หรือมีพลังงานไพ่การที่ได้พบเจอกับคนที่ เคยเสียใจในเรื่องความรักมาเหมือนกันก็ได้ เป็นคนที่เข้ามาให้กำลังใจ เป็นคนที่ผูกพัน เป็นคนที่ผูกมัด เป็นคนที่เข้าใจในความรู้สึกของคุณ เป็นคนที่แคร์กับความรู้สึกของคุณก็ได้นะที่มีพลังงานไพ่ Strength ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ มีไพ่ของ The Chariot คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทาง ทหารตำรวจได้นะ มีพลังงานไพ่ความเข้มแข็งในตอนนี้นะอาจจะเป็นการที่มี โอกาสที่ได้เดินทางมาพบเจอกัน หรือการที่นัดเจอหรือการ ออกเดทกันก็ได้นะ เพราะมีพลังงานไพ่3ถ้วยนะ มีไพ่ของ5ดาบ การเลิกรา การหย่าร้าง การใช้อารมณ์ หรือมีพลังงานการที่ในตอนเนี้ยคนที่เคยเลิกรา คนที่เคยทำให้คุณเสียใจ ในวันที่เขาชนะ กับความ รักกับคนที่เคยให้ไป ตอนเนี้ยมีคนที่ เหมือนเป็นฝ่ายเขาที่ผิดนะ เป็นฝ่ายเขาที่ผิด และเป็นฝ่ายเขาที่เสียใจ ในวันนั้นไม่น่าที่จะทำร้ายจิตใจของคุณเลยก็ได้นะ The Hierophant เป็นพลังงานไพ่พระหรือการที่ตื่นรู้หรือการคิดได้ หรือเป็นพลังงานไพ่คำอธิษฐานขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะ เป็นไพ่ของการที่ในตอนเนี้ยมีคนที่กลับมาตื่นรู้ มีคนที่กลับมาคิดได้ ชาวพฤษภลัคนาพฤษภเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกัน Queen of Pentacles ราชาถือเหรียญนะ เป็นไพ่ของคู่คนที่สนับสนุนกัน คู่คนที่จะเป็นห่วงใย ความรักที่มั่นคง ความรักที่มั่นใจ ความรักที่แคร์กันนะ มีพลังงานไพ่การปิดกั้น การมีกำแพง หรือเป็นพลังงานไพ่สำหรับบางท่านอาจ ที่จะกลัวที่จะเสียใจอีก กลัวที่จะผิดหวังอีกก็ได้นะ อาจจะเป็นการที่มีคนที่เข้ามาเนี่ย เราอาจจะดูว่าคนคนนี้ในความรู้สึก ในความเข้าใจ ในความผูกพัน ในความผูกมัด หรือการที่คุณกับเขาได้พูดคุยและแลกทัศนคติที่ดีต่อกันก็ได้นะ มีพลังงานไพ่3เหรียญ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟ มีพลังงานไพ่คนที่ทำงานเกี่ยวกับข้าราชการก็ได้นะ มีไพ่ของการ move on การเวลา ให้การเวลาเนิ่นนานสักเพียงใด วันดีๆ สิ่งดีๆ ที่คุณเคยมอบให้ใครสักคนหนึ่ง มันยังอยู่ในความทรงจำ มันยังอยู่ในความรู้สึก ของเขาคนนั้นก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ Judgment นะ Judgment คือการที่คู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันนะ มันจะมีพลังงานไพ่ Judgment เนี่ย คือคู่คนที่เป็นคู่เวรคู่กรรม คู่คนที่เป็นคู่บุญคู่บารมี คู่คนที่รักยังไงก็ต้องพลัดพรากในความรู้สึก ถึงรักแค่ไหนก็ต้องจากกันอยู่ดีนะ มีพลังงานไพ่การวนกลับการหวนคืน หรือการที่ การพบเจอทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ได้มาพบเจอกันมันเหมือนโชคชะตามันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างที่นำพาให้เราได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้เป็นคู่คนที่ อยู่ด้วยกันนะเพราะมีพลังงานไพ่คู่เข้ามานะครับของชาวธาตุไฟนะขอดูพลังงานไพ่ ในแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาของคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรนะมีพลังงานไพ่9ดาบ9ดาบนี้เป็นพลังงานไพ่ในความเครียดความกดดันความคิดเยอะความคิดมากหรือมีพลังงานไพ่การที่ความที่สำหรับบางท่านอาจจะมีความที่ยังลืมสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆไม่ได้นะอาจจะต้องใช้เวลาในการคลี่คลายหรือการที่เราอาจจะกลับมาดูแลตัวเองในวันที่เราดูแลได้ในวันที่เรารักตัวเองมากขึ้นก็ได้นะมีพลังงานไพ่ The Lover การกลับมาเห็นในความรู้สึกในตัวของเราเองนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน The Chariot นะมีพลังงานไพ่6เหรียญการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันความช่วยเหลือการดูแลการเอาใจใส่ Victory แห่งความสำเร็จเส้นทางแห่งชัยชนะทุกก้าวเดินทุกเส้นทางเดินมีคนที่อยากอยู่ในทุกเส้นทางเดินอยากอยู่ในทุกเรื่องราวที่มีคุณนะเขาอยากเดินในทุกก้าวเขาอยากเห็นความสำเร็จที่คุณกับเขาวางแบบแผนด้วยกัน Wheel of Fortune โชคชะตาวันเวลาเปลี่ยนสิ่งต่างๆเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้นะในวันเวลานะครับอดีตที่ผ่านไปมันก็คงย้อนกลับไปไม่ได้อนาคตยังมาไม่ถึงหรือวันพรุ่งนี้ที่ยังมาไม่ถึงคุณจะอยู่ในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันของคุณในสิ่งที่คุณหวังในสิ่งที่คุณตั้งใจโชคชะตากงล้อที่หมุนเปลี่ยนจะพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Fool นะมีพลังงานไพ่ความฝันความหวังความฝันความหวังหวังในสิ่งที่ตั้งใจมีความฝันมากมายในสิ่งที่คุณยังไม่ได้ทำหรือมีเรื่องค้างคาใจมากมายในสิ่งที่คุณยังไม่ได้ลงมือทำก็ได้นะหรือมีคนที่คิดถึงความฝันคิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยร่วมความฝันเคยร่วมความหวังด้วยกันนะครับเป็นพลังงานไพ่การปิดกั้นหรือการแข่งขันหรือมีพลังงานไพ่การที่มีคนคนหนึ่ง นะในเรื่องความรักเนี้ยคนที่รักกันจริงเขาจะไม่เอาชนะกันนะเขาจะแคร์กับความรู้สึกเขาจะรักและห่วงใยคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน The Moon นะ The Moon คือความคิดถึงมีคนที่คิดถึงคุณหนักมากนะมีคนที่คิดถึงมีคนที่โหยหามีคนที่หวนคืนมีคนที่หวนกลับก็ได้หรือคนที่เคยบล็อกเคยปิดกั้นเคยมีกำแพงในวันที่เราเดินตามใครสักคนหนึ่งในทุกๆก้าวที่เราเดินตามเขาในวันนั้นในวันที่เราหยุดเดินตามใครสักคนหนึ่งในวันเวลาที่เราเลือกที่จะจากมาจะมีคนที่กำลังเสียใจจะมีคนที่กำลังคิดถึงจะมีคนที่โหยหาคุณอยู่นะครับเป็นพลังงานไพ่ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟเป็นไพ่ของคู่เข้ามาเป็นคนที่คิดถึงวันที่เคย ทำด้วยกันวันที่เคยสร้างอนาคตวันที่คุณกับเขาเคยเป็นคู่คนที่ สร้างด้วยกันนะเหมือนกับการที่คุณกับเขายังมีความรู้สึกเดียวกันยังมีจิตใจที่ผูกพันยังมีความคิดถึงกันอยู่นะ ขอดูพลังงานไพ่ใน สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุไฟนะครับ มีไพ่ของ Eight of Wands นะเป็นไพ่พลังงานไพ่ในการเริ่มต้นที่ดีหรือการที่เรามีสิ่งใหม่ๆหรือมีความคิดใหม่ๆหรือมีโอกาสใหม่ๆในตัวของเราเองนะ9เหรียญเป็นพลังงานไพ่ความสดใสโสดสวยรวยหล่อในแบบคุณความเป็นอิสระความมั่นใจในตัวของคุณเองนะคุณเป็นคนที่มองการไกลคุณเป็นคนที่มีความก้าวหน้าคุณเป็นคนที่มีแบบแผนเป็นตัวของตัวเองนะเป็นคนที่รักความยุติธรรมด้วยก็ได้นะมีพลังงานไพ่ Knight of Pentacles นะการรอคอยการเฝ้ารอในเส้นทางเดินทุกเส้นทางเดินเนี่ยมีทั้งการเฝ้ารอมีทั้งการรอคอยการรอคอยโอกาสการรอคอยจังหวะการรอคอย ในความรู้สึกนะเหมือนมีพลังงานไพ่การรอคอยใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาก็ได้นะมีไพ่ของการที่การปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพงนะครับเป็นพลังงานไพ่ความเครียดความกดดันความคิดเยอะความคิดมากนะมีพลังงานไพ่ในตอนเนี้ยมันเหมือนกับการที่เราอาจจะ ทำงานเยอะทำงานมากหาเวลาพักผ่อนให้กับตัวเองบ้างก็ได้นะครับเป็นการรีแลกซ์ให้กับตัวเองนะมีพลังงานไพ่ Strength ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์มีไพ่ของ5ถ้วยความผิดหวังความเศร้าความเสียใจ Two of Cups มีไพ่ของความผูกพันนะเป็นไพ่แห่งความรักความรักที่เข้าใจความรักที่เอื้ออาทรความรักที่พบเจอแล้วจะไขว่คว้าสิ่งดีๆและเติมเต็มในหัวใจ ในการพบเจอก็ได้หรือมีคนที่อยาก แลกถ้วยแห่งความรู้สึกมีคนที่อยากพบเจอมีคนที่อยากมองตามีคนที่เข้าใจคุณในตอนนี้ก็ได้นะครับของชาวธาตุไฟนะหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้หมอโต๊ดกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะครับ